สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พวกสาวกตั้งแถวใหม่ และสร้างทางเดินไปสู่ประตูเหมือนกับทางเดินที่มีเสาเรียงกันเป็นแถว พวกฮาจิเมะก็ออกไปตามทางเดินนั้นอย่างไม่มีลังเล ตอนนั้นมีแค่ยูเอะที่อยู่ข้างๆเท่านั้น ที่สังเกตเห็นว่ามือของฮาจิเมะส่องประกายขึ้นมาชั่วพริบตาหนึ่ง ไม่คิดเลยว่าปลายทางเคลื่อนย้ายของประตูจะไม่ใช่บริเวณบัลลังก์ที่มองเห็นจนถึงเมื่อครู่นี้ แต่เป็นระเบียงกว้างตรงมุมหนึ่งของปราสาทหลังใหญ่โตมโหฬารซึ่งน่าจะใช้จัดงานเลี้ยงที่มีผู้มาร่วมงานหลายร้อยคนมากกว่า พอหันหลังไปก็จะสามารถชมวิวเมืองหลวงของประเทศมารได้แบบสุดลูกหูลูกตา เป็นบ้านเรือนที่ค่อนข้างเหมือนกับเมืองหลวงของราชอาณาจักรแบบผิดคาด ยกเว้นแต่การมีหลังคาสีแดงสนิมเป็นพื้นฐาน ฝูงมังกรเท่าฐานและสาวกส่วนใหญ่ที่ลอดประตูต่อจากพวกฮาจิเมะนั้น บินหายไปทางเมืองรอบปราสาทเช่นนั้นทางนี้อย่าคิดเรื่องโฉดเขาล่ะ ขณะที่สาวก50ตนกำลังห้อมล้อมพวกฮาจิเมะอยู่นั้น ฟีดก็ปล่อยอุรานอสขึ้นฟ้าพลางกับปิดประตู แล้วเริ่มนำขบวนจากระเบียงเข้าไปสู่ภายในพระบรมมหาราชวัง สมกับที่เรียกว่าปราสาทของผู้ครองทวีปแดนใต้ ฮาจิเมะเชียคาริทีโอนำขบวนเดินไปตามทางเดินที่กว้างจนไร้สาระ แล้วโคคิชิซุคุโซโซและเรียวทาโร่ก็ก่อกลุ่มกันตามหลังมา ขณะที่กำลังเดินหน้าพลางกับสังเกตการรอบข้างด้วยความไม่ประมาทโคคิคุงกลัวไอ้ปีศาจนั่นจังเลยปลอบหนูหน่อย อะเอริ เธอนี่มัน เอริควงแขนของโคคิคุงแบบปุ๊บปั๊บ จากนั้นก็กอดแน่นไม่ยอมห่าง และเริ่มกระซิบกระซาบอะไรบางอย่าง เพื่อพยายามจะจุมพิตหูของโคคิอะเอริ ฟังนะ โซโซอะโซโซพยายามจะถักทอถ้อยคำอย่างเต็มที่ แต่สายตาของเอริมองแค่โคคิ และมีท่าทางเหมือนไม่แม้แต่จะสังเกตเห็นเลยว่ามีคนคุยด้วย ใบหน้านั้นเปื้อนรอยยิ้มยั่วยวน ดวงตามีความเร่าร้อนหลงไหลกอดติดดังโคลนตม พูดตามตรงว่าเป็นสารรูปที่ทนดูไม่ได้ ตั้งแต่กลับมาเจอกันอีกครั้ง สายตาของเอริก็ไม่มีใครอื่นเลยนอกจากโคคิทรยศถึงขนาดนั้น ทั้งยังกระทำเรื่องโหดร้ายอย่างการจับเพื่อนร่วมชั้นเป็นตัวประกัน แต่เธอกลับไม่มีท่าทางว่าจะสะทกสะท้านเลย พอมองท่าทางเห็นแก่ตัวสุดๆนั้น และสีหน้าที่บูดเบี้ยวของซูซูแล้ว เฮ้ย เอริโซซูคุยด้วยไม่ใช่หรือไง เรียวทาโร่เอื้อมมือออกไปด้วยท่าทางหัวเสีย แต่ทว่าเงียบหน่อยค่ะ ดาบใหญ่เสียบเข้ามาขวางเอาไว้ ดวงตาไร้ประกายของสาวกจดจ้องไปทางเรียวทาโร่ แม้เรียวทาโร่จะมองไปหาโคคิด้วยความขุ่นเคือง แต่การรับมือกับเอริก็เต็มกำลังแล้วสำหรับโคคิ เขาจึงไม่ได้หันไปมองเรียวทาโร่หรือโซซูเลย โซซูไว้ก่อนเนอะ ชิซูชิซู ขอบคุณเรียวทาโร่คุงด้วยนะชิโอ เดี๋ยวพวกเราจะสร้างโอกาสให้คุยกันแน่นอน การห้ามปรามของชิซุคุทำให้โซซุกับเรียวทาโร่ถอนหายใจและยอมถอย หลังจากนั้นขบวนก็เลี้ยวไปสู่ 2-3 มุม ผ่านทางเดินเชื่อมอาคารอีกหลายครั้ง แล้วก็มาถึงในที่สุด เบื้องหน้ามีประตูมโหฬารแบบเปิดได้2ด้าน มันเป็นประตูที่เต็มไปด้วยความน่าเกรงขาม เหมาะสมกับการเป็นทางเข้าสู่บริเวณบัลลังก์ของปราสาทราชามาร มีการดีไซน์รูปพระอาทิตย์และเสาแสงที่สาดส่องลงมา ราวกับแสดงพระราชอำนาจให้ผู้มาเยือนได้สำนึก ฟีใช้สายตาส่งสัญญาณกับทหารเผ่ามารที่อยู่หน้าประตู เมื่อทหารคนนั้นเอามือแตะส่วนหนึ่งของประตู ส่วนของเสาก็เรืองแสงและเกิดเสียงหนักอึ้งขึ้น ก่อนประตูจะเริ่มเปิดไปทางซ้ายขวา เผยภาพที่เคยเห็นผ่านประตู ทางเดินที่มีเสาเรียงราย2แถว และพรมแดงยาว100 เมตร ลึกเข้าไปด้านในมีแท่นบันได และมองเห็นบัลลังก์โอ่อ่าน่าประทับใจอยู่บนนั้นเข้าไปใกล้บัลลังก์ที่ว่างเปล่าโดยระงับใจที่รีบร้อนยิ่งเดินหน้าก็ยิ่งค่อยๆเริ่มมองเห็นด้านซ้ายขวาของบัลลังก์ออกมาจากเงาของเสาแน่นอนว่ารวมถึงกลุ่มคนที่โดนจับเอาไว้ด้วยถ้าอย่างนั้นฝั่งโน้นก็น่าจะมองเห็นเช่นกันคนแรกที่สังเกตเห็นคือไอโกะเธอเบิกตาโพงโตและกุมมือของลิเลียนาที่หันหลังอยู่ข้างๆลิเลียนาที่ตกใจหันหลังกลับมามองก็ตาค้างและหายใจชะงักงันเรื่องนั้นทำให้พวกเพื่อนร่วมชั้นสังเกตเห็นเช่นกันกะโกหกหน้ามาช่วยจริงๆยูกะดูนั่นนากุโมะแหละคนที่พูดขึ้นมาเป็นคนแรกคือมิยาซากินานะกับสุกาวาระไทเอโกะพวกเธออยู่ด้านข้างของยูกะที่ปล่อยให้นอนอยู่และเห็นความปิติยินดีอยู่ในดวงตาที่เปียกแฉะไปด้วยน้ำตาส่วนโนโมระเคนทาโร่กับนิมุระคิโตะและไอคาวะโนโบรุต่างก็ทำหน้าเปล่งประกายระหว่างส่งเสียงเรียกจูโกะโคสุเกะและอาซึชิทว่าสีหน้าขุ่นมัวไปในทันทีเมื่อเห็นพวกฮาจิเมะกำลังถูกห้อมล้อมด้วยสาวกนากุโมะคุงได้ยินเสียงสั่นๆของไอโกะเธอเป็นบุคคลเดียวที่เคยเห็นการต่อสู้กับนอยครั้งก่อนหน้านี้ในระยะประชิดเพราะความแข็งแกร่งของมันฝังลึกเข้ากระดูกดำการมีสาวกถึง50ตนจึงทำให้บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสิ้นหวังทว่านั่นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเพราะบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสบายใจจนน่าประหลาดใจและรู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาคลอเบ้าทันทีที่เห็นฮาจิเมะมองมาและยักไหล่แบบชิวๆแล้วในวินาทีถัดมาป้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 าคุณฮาจิเมะคราวนี้มีเสียงปิติยินดีดังขึ้นมาจากฝั่งซ้ายมิวเผยรอยยิ้มที่เป็นประกายดังดวงอาทิตย์ส่วนเรเมียมองมาด้วยสีหน้าราวกับพบทางออกจากฝันร้ายท่าทางดูแข็งแรงดีของทั้งคู่ก็ทำให้ฮาจิเมะยิ้มเช่นกันเขาเผยรอยยิ้มอ่อนโยนเพื่อทำให้วางใจมิวเรเมียโทษทีนะที่ดันดึงเข้ามาพัวพันด้วยรอก่อนนะจะพาออกมาเดี๋ยวนี้แหละป้าป้ามิวไม่เป็นอะไรนะรอเพราะเชื่อยังไงล่ะเพราะฉะนั้นอย่าแพ้คนชั่วนะคุณฮาจิเมะพวกเราไม่เป็นอะไรค่ะได้โปรดระมัดระวังตัวด้วยดูเหมือนว่ามิวจะไม่สนใจทั้งกลุ่มสาวกและฟีดประหนึ่งบอกว่าถ้าป๊าป๊ามาช่วยก็จะไม่กลัวอะไรอีกแล้วมองเห็นความไว้เนื้อเชื่อใจที่ยิ่งใหญ่มากอยู่ตรงนั้นแม้เรเมียจะยังมีสีหน้าบึ้งตึงเล็กน้อยแต่เธอก็ดึงอารมณ์ที่ละมุนละไมตามปกติกลับมาหลังจากเห็นท่าทางของมิวโยเอเชียคาวเรและทีโอต่างก็กำลังส่งเสียงเรียกมิวกับเรเมียฟีดกำลังจะตักเตือนว่าห้ามพูดคุยตามอำเภอใจแต่มีเสียงสะท้อนดังขึ้นมาก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะในยุคไหนๆก็เป็นสิ่งที่ดีเสมอเลยนะสายสัมพันธ์ของพ่อลูกเนี่ยเสียงสะท้อนดังมาจากด้านหลังของบัลลังก์กำแพงเรืองแสงและฉายให้เห็นเงามนุษย์เข้าใจเพราะข้าเองก็เคยมีประสบการณ์แต่กรณีของข้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างหลานสาวกับอานะไม่รู้ทำไมโยเอะถึงสะดุ้งหลังจากได้ยินเสียงที่แม้จะทุ้มต่ำแต่ก็มีความสดใสท่าทางเหมือนคลางแคลงใจหรือกำลังค้นหาความทรงจำอะไรบางอย่างเจ้าของเสียงปรากฏกายทะลุผ่านกำแพงเรืองแสงมาก่อนที่ฮาจิเมะจะได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมสีทองสลวยและในตาสีแดงสวมผ้าคลุมและเสื้อผ้าพรคุณภาพดีที่ปักดิ้นสีทองอยู่บนผ้าสีดำสนิททำทรงผมปัดไปด้านหลังทั้งหมดมีผมปกลงมาข้างหน้าหลายเส้นช่วงอกที่เปิดเล็กน้อยก็ให้ความรู้สึกยั่วยวนแบบแปลกๆเขาทำให้รู้สึกถึงความแข็งแรงแบบคนหนุ่มสาวและมีฝีมือแก่กล้าไปในขณะเดียวกันทั้งยังมีเสน่ห์จนทำให้คนที่มองอดหลงใหลไม่ได้เดาว่าเขาน่าจะเป็นราชามารและเป็นเครือญาติเทพเจ้าเอฮิโตะที่มีนามว่าอารูฟท่าทางเผยรอยยิ้มด้วยอารมณ์ละมุนละไม จนทำให้รู้สึกผิดหวัง มองดูแล้วไม่เหมือนทั้งราชามารและเทพเจ้าชั่วร้าย ถึงกระนั้นก็ยังเชิญมาโดยจับตัวประกันเอาไว้ฮาจิเมะหลีตาและกำลังจะอ้าปากพูดแต่กลับโดนชิงตัดหน้าไปเสียก่อนไม่ใช่ฟีดและก็ไม่ใช่ราชามารด้วยคนที่ส่งเสียงตะลึงออกมาคือบ้านาทำไมยูเอใช่แล้วยูเอนั่นเองหวั่นวิตกอย่างหนักเธอใช้มือสั่นเทาปิดปากราวกับเห็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไม่นึกเลยว่าดวงตาที่ปกติจ้องเขม็งจะเบิกกว้างได้ถึงเพียงนี้ฮาจิเมะกำลังจะส่งเสียงเรียกยูเอที่มีท่าทางผิดปกติอีกครั้งแต่กลับมีความรู้สึกแปลกๆจู่โจมเข้ามาแบบฉับพลันผมสีทองกับในตาสีแดงของยูเอเหมือนกับของราชามารประหนึ่งมีตะวันฉายแสงอยู่ภายในดวงตาไม่น่าเชื่อการคาดคะเนที่เป็นไปไม่ได้ผ่านเข้ามาในสมองแต่ไม่มีกระทั่งเวลาจะปฏิเสธเรื่องน่าเหลือเชื่อที่ผุดขึ้นมานี่มาเลเทียไม่ได้เจอกันนานเลยนะเธอตัวเล็กน่ารักเหมือนเดิมเลยมีหลักฐานสนับสนุนเสียแล้วสายตาของราชามารที่มองยูเอเปี่ยมรักจนไม่คิดว่าจะเพิ่งพบกันครั้งแรกรวมถึงการเรียกชื่อสมัยก่อนของยูเอซึ่งปัจจุบันนี้ไม่น่าจะมีคนที่รู้อยู่มากขนาดนั้นนอกจากพวกตนเองท่านอาน้ำเสียงแหบแห้งของยูเอก็ไม่ช่วยพิสูจน์ทุกคนตกใจมองยูเอก่อนจะหันไปมองราชามารทันทีถึงจะคิดว่าบ้านาแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าราชามารกับยูเอมีความคล้ายคลึงกันจนยอมรับว่าจริงด้วยมือของยูเอสั่นเทิมวิตกอย่างหนักบางทีอาจจะถึงขั้นทรุดนั่งลงไปในอีกไม่ช้านี้ราชามารส่งเสียงเรียกยูเอที่เป็นเช่นนั้นอย่างอ่อนโยนและดูเป็นกังวลใช่แล้วข้าเองมาเลเทียดูท่าจะกำลังตกใจอยู่สินะไม่แปลกแต่ท่าทางแบบนั้นก็ทำให้รู้สึกหวนคิดถึงช่างน่ารักไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อ300 ปีที่แล้วเลยนะสีหน้าเต็มไปด้วยความรักแบบสุดๆยูเอถอยหลังไปก้าวหนึ่งราวกับว่ามองเห็นอาในสมัยก่อนอยู่ตรงนั้นสัมผัสจากมืออุ่นๆที่แนบอย่างแผ่วเบาทำให้เธอกระพริบตาราวกับได้ตื่นจากความฝันพอมองข้างๆก็เห็นว่าฮาจิเมะกำลังจ้องมองราชามารด้วยแววตาไม่ประมาทช่วยเกื้อหนุนโดยไม่ต้องมีคำพูดยูเอสูดหายใจในที่สุดเธอสูดหายใจเข้าเต็มปอดและหลุดออกมาจากสภาพผู้ไม่ออกแม้ว่าความวิตกจะยังไม่หายไปก็ตามจากนั้นก็กำลังจะเอ่ยอะไรบางอย่างด้วยริมฝีปากที่สั่นท่านนารูฟสาวกตนหนึ่งเรียกราชามารแม้จะไม่มีอารมณ์ในน้ำเสียงแต่ก็รู้ว่าเป็นท่าทางที่เต็มไปด้วยข้อกังขาดุจดังท่าทางของราชามารที่มีต่อยูเอเป็นสถานการณ์เหนือความคาดหมายและนั่นไม่ใช่แค่สาวกแต่ทั้งฟีดและเยริต่างก็มีสีหน้าและดูสงสัยเช่นกันราชามารไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นแต่ยกมือขึ้นด้วยท่าทางธรรมชาติเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่ยังเผยรอยยิ้มอยู่แทนไปทางพวกสาวกแล้ววินาทีต่อมาแสงพลังเวทก็ระเบิดเหมือนเป็นระเบิดแสงพื้นที่ย้อมไปด้วยแสงสีทองที่คล้ายกับยูเอมากแต่เข้มกว่าเล็กน้อยเกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตาทว่านั่นเป็นแสงที่มีพลังอะไรบางอย่างมากจนถึงขั้นช่วงชิงได้กระทั่งทัศนวิสัยของพวกฮาจิเมะแล้วหลังจากแสงนั้นจางหายไปหา เอ๊ะทำไมได้ยินเสียงตกตะลึงของเรียวทาโร่กับโซโซมาจากด้านหลังของพวกฮาจิเมะถึงจะไม่เอ่ยปากแต่คนอื่นๆก็แปลกใจเช่นเดียวกันเพราะสาวก50ตนฟีดและเอริต่างก็ล้มขมำราวกับตุ๊กตาหุ่นยนต์ที่หมดถ่าน เอริ โซโซไม่เป็นอะไรแค่หมดสติไปน่ะโซโซเกือบจะเผลอวิ่งเข้าไปหาเอริแต่โคคียื่นมือข้างหนึ่งขึ้นมายับยั้งเอาไว้ยืนยันว่าปลอดภัยหลังจากเอานิ้วแตะต้นคอของเอริที่ล้มอยู่เพื่อจับชีพจรตั้งใจจะทำอะไรฮาจิเมะเป็นผู้ทำลายบรรยากาศตะลึงงันและจ้องเขม็งราชามารด้วยแววตาหน้าเกรงขามแต่ราชามารในตอนนี้ดีดนิ้วร่ายเวทอะไรบางอย่างก่อนถอนหายใจโล่งอกประหนึ่งจะบอกว่าได้รอดพ้นจากเวลาแห่งความตึงเครียดแล้วเป็นบาเรียเพื่อขัดขวางการดักฟังและสอดส่องน่ะมันจะทำให้มองเห็นภาพอื่นและได้ยินเสียงอื่นที่ข้าเตรียมเอาไว้เท่านี้พวกสาวกที่อยู่ข้างนอกก็จะไม่สังเกตเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ในตาปีศาจของฮาจิเมะมองเห็นสิ่งคล้ายบาเรียสีทองเข้มแผ่ปกคลุมบริเวณบัลลังก์ตอบมาตั้งใจจะทำอะไรวาจากิริยาเหมือนเป็นปรปักษ์กับสาวกทำให้ยูเอะถามอีกครั้งทันใดนั้นราชามารก็มองยูเอะด้วยความดีใจจากนั้นก็เผยรอยยิ้มเป็นกันเองให้กับพวกฮาจิเมะที่เพิ่มความระแวดระวังภัยมากขึ้นเสียมากกว่าแล้วจึงกวาดสายตาที่แลดูรู้สึกผิดให้กับมิวและพวกไอโกะที่กำลังงุนงงไม่แปลกที่จะสับสนหรือหวาดระแวงขอพูดเข้าประเด็นเลยแล้วกันราชามารองค์ปัจจุบันแห่งประเทศมารกาแลนด์และอดีตนายกรัฐมนตรีประจำราชอาณาจักรอวตารอันเป็นประเทศแห่งแวมไพร์นามว่าดินลีดการเดียเวสเปริทิโออวตารข้าเป็นปฏิปักษ์ต่อเทพเจ้าคำพูดที่เปล่งออกมาน่าเกรงขามดังสะท้อนไปทั่วบริเวณบัลลังก์อันกว้างใหญ่เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเป็นถ้อยคำที่เหลือเชื่อแต่คำพูดนั้นและออร่าของดินลีดมีพลังมากพอทำให้คิดว่ากำลังพูดคุยกับกลุ่มคนที่อยู่ณตรงนี้จริงๆอย่างน้อยก็สำหรับคนอื่นๆยกเว้นฮาจิเมะมีเสียงปฏิเสธเรื่องนั้นมาจากตรงหน้าเป็นน้ำเสียงที่ฟังดูคลั่งโกหกไม่มีทางเป็นไปได้ไม่มีทางที่ดินดีดจะมีชีวิตอยู่ได้มาเลเทียกำลังตื่นตกใจอยู่สินะมันก็ไม่แปลกละมั้งถึงจะเป็นเรื่องจำเป็นแต่ข้าก็ทำเรื่องโหดร้ายกับเจ้าไปซะแล้วจะแปลกมากกว่าถ้าจิตใจไม่ปั่นป่วนตอนที่ข้ามาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าแบบกระทันหันอย่ามาเรียกฉันว่ามาเลเทียอย่ามาทำเป็นท่านาดินเดชยิ้มแบบเศร้าสร้อยเมื่อเห็นโยเอะมีท่าทางฟิลขาดแบบที่กระทั่งฮาจิเมะยังไม่เคยเห็นมาก่อนสงสัยว่าท่าทางแบบนั้นก็จะทำให้โยเอะหงุดหงิดใจเธอจึงแผ่จิตสังหารและยื่นมือออกมาแล้วก็มีพลังเวทมหาศาลพวยพุ่งออกมาจากตัวของเธอแม้ว่ามีความเป็นไปได้ที่ได้รับความทรงจำผิดๆมาจากถ้ำน้ำแข็งแต่ยังไงผู้ชายตรงหน้าก็เป็นคนที่ขังยูเอไว้ในก้นบึ้งของความมืดเป็นระยะเวลานานถึง300 ปีเป็นบุคคลที่ทรยศความเชื่อใจจึงไม่มีทางจะตัดทิ้งไปได้ง่ายดายปานนั้นยิ่งไปกว่านั้นคนที่ควรจะหมดลมหายใจไปแล้วยังมาปรากฏตัวตรงหน้าแบบกระทันหันและพูดคุยแบบคิดถึงด้วยท่าทางที่ไม่แปรเปลี่ยนไปเลยจากเมื่อ300 ปีก่อนแม้แต่ยูเอก็ไม่สามารถจะใจเย็นได้ภายในใจเดือดดาลประหนึ่งมหาสมุทรที่โดนพายุตรงๆและพอรู้สึกตัวอีกทีก็ได้มังกรสายฟ้าออกมาตามแรงกระตุ้นที่แม้แต่ตนเองก็ไม่เข้าใจเสียงคำรามจากฟ้าร้องที่ดังกึกก้องมังกรสีเหลืองทองกระชั้นชิดเข้าไปหาเหยื่อภายในพริบตาแต่เหยื่อนั้นดินดีดกับไม่วิตกเลยสักนิดจากนั้นกำแพงแสงที่รอบล้อมแท่นบัลลังก์ด้วยแค่การดีดนิ้วก็โดนโจมตีไปแบบจังๆแต่มันกลับไม่สั่นสะเทือนเลยแม้แต่น้อยดินหลีดพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลมาจากอีกฟากหนึ่งของวาเดียท่ามกลางดวงสายฟ้าฟาดไม่รู้เพราะเหตุใดทั้งที่กำลังโจมตีด้วยจิตสังหารแต่เสียงของเขากลับสบายหูและไหลลื่นเข้ามาภายในใจ มาเลเทียการเดีย เวสเปริทิโออวตารราชินีผู้งดงามปราดเปรื่องที่สุดในประวัติศาสตร์และหลานสาวสุดที่รักของข้า ข้าเป็นอาของเจ้าจริงๆจำได้หรือเปล่าว่าข้าเป็นผู้ใช้ monster ทรงพลังว่าไงนะถ้าเป็นเธอในตอนนี้ก็จะต้องเข้าใจแน่ว่าทำไมข้าในตอนนั้นถึงเป็นผู้ใช้ที่ทรงพลังถึงขนาดนั้นเวทมนต์เปลี่ยนแปลงที่เป็นเวทยุคเทพกรนำดินดีดยิ้มบอกว่าเก่งมากเหมือนตอนที่เคยมองดูการเรียนของยูเอในสมัยก่อนสีหน้าของยูเอบูดบึ้งราวกับโดนเดจาวูจู่โจมหากพูดให้ชัดขึ้นอีกข้าก็เรียนเวทมนต์เปลี่ยนแปลงแล้วเช่นกันแต่น่าเสียดายว่าขาดพรสวรรค์จนไม่ได้ใช้ความสามารถนั้นให้เกิดประโยชน์เลยนะไม่รู้ควรจะเรียกว่ามาชดเชยดีหรือไม่แต่เวทมนต์เปลี่ยนแปลงมีพลังเกินมาตรฐานจนเป็นผลทำให้ยืดอายุขัยได้ด้วยการแปรสภาพและเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของผู้ใช้เวทยูเอใจเย็นเอ๊ะฮาจิเมะความจริงฮาจิเมะยิงเร็วกันปนเข้าไปกับมังกรสายฟ้าแบบไม่ใยดีแต่บาเรียกับไม่มีสักแผลและไม่น่าจะทะลวงได้ในทันทีฉะนั้นเลยเอามือวางบนบ่าของยูเอเพื่อยับยั้งไม่ให้เผาผลาญพลังเวทไปอย่างสิ้นเปลืองเพราะจิตใจปั่นป่วนจึงน่าจะใช้เวทมนต์ได้มีประสิทธิภาพแย่จนเทียบกับในเวลาปกติไม่ได้ยูเอหอมหายใจเบาๆระหว่างพยายามสงบจิตสงบใจที่ระส่ำระสายแล้วทำให้มังกรสายฟ้าสลายไปถึงกระนั้นก็ยังอยู่ในสภาพที่อดกลั้นอารมณ์ได้แบบหวุดหวิดเพราะมีฮาจิเมะอยู่แล้วน้ำเสียงก็หยาบขึ้นโดยธรรมชาติฟีดบากัวบอกว่าแกเป็นเครือญาติเทพเจ้าเอฮิโตะชื่ออารูปบอกว่ารับใช้ประเทศมาหลายพันปีตั้งแต่บรรพกาลอย่างน้อยคำพูดของฟีดก็ย้อนแย้งกันเองตราบใดที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีของอาณาจักรอวตารจนถึงตอนที่ยูเอถูกคุมขังเมื่อ300ปีก่อนทว่าถึงจะถูกชี้ชัดแบบนั้นแต่ดินดีดก็ยังคงนิ่งสงบดังต้นไม้ยักษ์เรื่องที่ฟีดบอกมันไม่ผิดจริงอยู่ว่าข้าคืออารูฟแล้วในขณะเดียวกันก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ประหนึ่งการตอบปริศนาธรรมแววตาของยูเอไม่เป็นมิตรมากขึ้นเรื่อยๆดินดีดเผยรอยยิ้มแย่ๆกับเรื่องนั้นพลางพูดต่อเหมือนนักเล่าบุคคลชื่ออารูปเป็นวงวานของเทพเจ้าเอฮิโตะในเทวสมัยเขาเล่าว่าความซื่อสัตย์จงรักภักดีของเขาสั่นคลอนเพราะเห็นความไร้คุณธรรมของเอฮิโตะมาโดยตลอดหลังจากผ่านไปหลายพันปีในที่สุดก็เริ่มมีความคิดที่จะเป็นปฏิปักษ์เทพเจ้าเครือญาติไม่มีทางจะทัดเทียมกับเทเวศได้ดังนั้นอารูปจึงวางแผนขึ้นมาหนึ่งอย่างเขาตามหาหนทางและพลังลบที่สามารถจะต่อต้านได้บนโลกโดยแซงว่าลงมาบนโลกเพื่อรับบทเป็นราชามารพลางกับเป็นแขนขาให้เทพเจ้าเอฮิโตะและควบคุมประวัติศาสตร์จากเบื้องหลังแต่เทพเจ้าไม่มีร่างกายเนื้อจึงไม่อาจจะลงมือได้เต็มที่บนโลกและต้องมีที่สิงสถิตกล่าวคือราชามารรุ่นก่อนๆเป็นเพียงร่างสถิตของอารูปถึงจะแอบหวังในใจแต่คำอธิบายของฟีดไม่ได้ผิดจุดหนึ่งที่แตกต่างคือบุคลิกภาพเดิมไม่ได้หายไปถึงแม้อารูปจะสิงก็ตามดินลีดก็ได้รับเลือกจากอารูฟแม้จะถูกมองด้วยแววตาอันเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงใจแต่ดินลีดก็พยักหน้าทั้งๆที่สีหน้าสงบนิ่งอารูฟปลาบปลื้มเป็นอย่างมากเลยล่ะเพราะข้าเหมาะจะเป็นที่สิงสถิตของเขามากที่สุดแถมยังเป็นผู้ใช้เวทยุคเทพกรณำที่รู้จักข้อเท็จจริงของโลกด้วยเป็นคนร่วมอุดมการณ์อย่างแท้จริงฉะนั้นจึงสามารถแอบสอดส่องเอฮิโตะกับสาวกและแบ่งปันความมุ่งมั่นกันได้ขณะนี้ก็มีอารูฟอยู่ภายในตัวข้าและกำลังช่วยเหลือในหลายๆด้านมีสองวิญญาณอยู่ในร่างเดียวนั่นเป็นความหมายของคำว่าเป็นอารูฟแต่ไม่ใช่อารูฟน่ะโยเอะทำหน้าลำบากใจระหว่างเอ่ยปากถามดินดีที่วางมือบนบัลลังก์และทิ้งเวลาไว้จังหวะหนึ่งเพื่อยืนยันว่าทำความเข้าใจแล้วหรือยังตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนหน้าเจ้าขึ้นครองบัลลังก์เล็กน้อยในขณะเดียวกันก็ตระหนักว่าคนที่รู้ความจริงแต่ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้อย่างข้าก็ยังมีเรื่องที่ทำได้คิดว่าเป็นพันธกิจนะพันธกิจใช่แล้วพันธกิจสยบเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายถึงยากที่จะพยายามไม่ให้เทพเจ้าเอฮิโตะกับสาวกระแคะระคายเจตนาแท้จริงก็เถอะจนต้องทำเรื่องที่ไม่ใช่เจตนาแท้จริงหลายครั้งหลายหนเลยล่ะดินเลดที่ยิ้มถามว่ามีเรื่องต้องการจะถามอีกไหมทำให้หัวใจของยูเอสั่นไหวหลังจากถูกทำให้หวนนึกถึงความทรงจำในสมัยที่เขาเคยเป็นอาจารย์ความทรงจำผิดๆที่มั่นใจจากถ้ำน้ำแข็งทำให้จิตใจว้าวุ่นมากยิ่งขึ้นจนเผลอคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงตาชั่งของจิตใจกำลังสั่นไหวคิดว่าเรื่องที่ดินลีดเล่าอาจจะเป็นความจริงยูเอจึงมีเรื่องที่ต้องถามไม่สิอดถามไม่ได้ต่างหากทำไมถึงทรยศประเทศบ้านเกิดล่ะทำไมถึงหักหลังฉันขอโทษไม่ได้อยากฟังคำขอโทษสักหน่อยขอเหตุผลยูเอตะโกนใส่ดินลีดที่ทำหน้าเสียใจอย่างสุดซึ้งเธอจับมือฮาจิเมะที่วางอยู่บนบ่าไปโดยไม่รู้ตัวแล้วกุมแน่นเพื่อพึ่งพาและก็ขอจบตอนที่160เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ